สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAWA beauty จ้าเย้ วันนี้พี่ต่ายจะพามา test สูตรสีนะคะ ซึ่งคือพี่ต่ายไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ เป็นของโพสต์ของร้านทำผมในประเทศจีนนะคะ ซึ่งเขาโพสต์รูปสีผมนะ แล้วก็จะมีสูตรสีแปะไว้ด้านล่างด้วยนะ เมื่อทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าเราทำตามสูตรเขาอ่ะ มันจะสีมันจะออกมาตรงปกไหม เคยสงสัยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะพี่ต่ายก็สงสัยเหมือนกันนะ ดังนั้นนะวันนี้นะพี่ต่ายจะหยิบสูตรสีเทาเงินนะคะพี่ต่ายจะเอามาลอง test ดูนะคะว่ามันว่ามันจะได้ตรงปกไหมนะ ตรงตามภาพที่เขาโชว์ไหมนะคะ หรือมันจะออกมาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้พี่ต่ายจะมา test ให้ทุกคนดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะแต่เดี๋ยวทุกคนจะถามว่า แล้วเขาใช้สียี่ห้ออะไรนะคะ จริงๆ เอาจริงแล้วนะพี่ต่ายก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาใช้สียี่ห้ออะไรนะคะ แต่เราจะไม่คิดเยอะขนาดนั้นนะทุกคน เราจะใช้สีที่เรามีนะคะ เราเราจะไม่ไปเอาสีในประเทศเขามาใช้หรือสีที่เขาใช้มาใช้นะคะ เราจะใช้สีที่เรามีในร้านหรือว่ามีในประเทศของเรานะคะ สีที่หาง่าย ๆนะคะ จะไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ เขาใช้สียี่ห้ออะไรเราไม่รู้นะคะทุกคน แต่เราแต่สิ่งที่เรารู้คือตัวเลขบนกล่องสีนะคะ เราจะเอาสีบ้านเรานะคะไปเทียบกับตัวเลขที่เขาให้สูตรมานะคะ ร้านเสริมสวยเล็ก ๆ บางร้านนะก็ก็ไม่ได้มีทุนมากพอที่จะไปนำเข้าสีหรือสั่งสีมาตุนไว้เยอะๆนะคะ ดังนั้นนะเราจะใช้สีที่หาได้ง่ายนะคะ บางร้านเขาก็จะเวลาลูกค้ามาทำสีทีก็จะไปซื้อทีนะคะ ก็ไม่ได้ตุนสีไว้เยอะขนาดนั้นนะคะ เราจะใช้สีที่เราหาได้ง่ายที่สุดนะคะ และเราจะไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องต้องเป็นยี่ห้อไหนนะคะ เราจะใช้ทุกยี่ห้อนะคะ ที่สามารถทำตามสูตรเขาได้นะคะอ่ะพี่ต่ายก็จะใช้สีในร้านของพี่ต่ายนะเท่าที่มีนะคะ วันนี้พี่ต่ายจะหยิบสีเทาเงินมา test นะคะ มา test ว่ามันจะได้ตรงปกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรสีที่เขาให้มากันนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะอ่ะและนี่ก็คือสูตรสีที่ที่เราได้มานะคะ เป็นสีเทาเงินนะคะ ก็จะมีสีเบอร์แปดทับหนึ่งหนึ่งนะคะแปดทับหนึ่งหนึ่ง แปด แปดก็คือความสว่างของระดับผมนะคะ ความสว่างของผมนะคะ แปดทับหนึ่งก็คือสี บรอนซ์อ่อนประกายเทาเหลือบเทานะคะ แล้วก็มีสีศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งนะศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งเป็นแม่สีเทานะคะ เจ็ดทับสี่ห้านะคะเจ็ดทับสี่ห้าเป็นบรอนซ์กลางประกายทองแดงเหลือบมะฮอกกานีนะคะ แล้วก็บวกศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์เป็นสีเคลียร์นะคะ ใช้ไฮหกเปอร์เซ็นต์นะคะ อัตราส่วนก็ตามนี้นะศูนย์ทับแปดทับหนึ่งสามสิบกรัม ศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสิบกรัมนะคะ เจ็ดทับสี่ห้าหนึ่งกรัมนะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ไฮร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาสีที่มันตรงตามสูตรที่เขาให้มานะคะ แต่จะแต่จะเป็นสีบ้านเรานะคะ อ่ะพี่ต่ายหาสีมาได้แล้วนะคะ ทุกคนแปดทับหนึ่งพี่พี่ต่ายเลือกใช้ของโรแลนด์นะคะ เพราะในร้านพี่ต่ายมีของโรแลนด์นะ แล้วก็มีของ ดิปโซ่นะคะแต่พี่ต่ายเลือกใช้ของโรแลนด์นะคะแม่สีเทาพี่ต่ายเลือกใช้ของเบอร์ลิน่านะคะเป็น เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนสี clear นะคะพี่ต่ายเลือกของ ฟาเกอร์นะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะ อันนี้คือ แปดทับหนึ่งนะคะอันนี้คือ แม่สีเทานะคะศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้คือ ศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะ อ่าแล้วอีกตัวนะเจ็ดทับสี่ห้าใช่ไหมคะเจ็ดทับสี่ห้าที่ในร้านพี่ต่ายไม่มีนะคะแล้วพี่ต่ายออกไปซื้อไม่ได้ข้างนอกฝนมันตกนะคะ ที่ในร้านพี่ต่ายมีของลอริสนะคะของลอริสเบอร์นี้จะเป็นเบอร์เจ็ดทับสี่หนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นอ่าแตกต่างกันตรงปากกายด้านหลังนะคะตรงเหลือบด้านหลังนะคะ ซึ่งมันเป็นเจ็ดทับสี่เหมือนกันแต่เหลือบมันเป็นเหลือบเทานะอันนั้นมันจะเป็นเหลือบมะฮอกกานีนะคะโอเคพี่ต่ายจะใช้ตามนี้นะคะตามที่พี่ต่ายมีนะคะ อ่ะแล้วมาดูกันนะว่ามันจะออกมาผิดเพี้ยนจากเขามากแค่ไหนหรือว่าจะได้ตรงตาม รูปที่เขาโชว์นะคะทุกคนโอเคพี่ต่ายขอตัวไปผสมสีก่อนนะคะ พี่ต่ายลืมไปนะพี่ต่ายลืมบอกอะระดับสีผมที่เราจะใช้ test นะคะก็คือฐานผมตอนนี้นะก็จะอยู่ระดับแปดระดับเก้านะคะทุกคนนะ ระดับ อยู่ระดับแปด แปด เก้านะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าอยู่ระดับแปดระดับเก้านี่สีเทาจะออกมาสวยนะคะทุกคน แต่มันจะได้ตาม สีเทาเงินเหมือนในรูปของเขาไหมเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวสูตรที่เขาให้มานะพี่ต่ายจะหารสามนะคะคือจะพี่ต่ายจะลด ลดจำนวนปริมาณสูตรเขาลงนะคะเพื่อ จะได้ไม่เปลืองนะคะเพราะว่าช่อผมที่เราจะเทสมันมีนิดเดียวนะคะ โอเคแปดทับหนึ่งหนึ่งนะคะเขาใช้สามสิบกรัมใช่ไหมคะเราหารสามเราก็จะเหลืออยู่ สิบกรัมนะคะ อ่าแปดทับหนึ่งหนึ่งเราใช้สิบสิบกรัมนะคะ สิบกรัมก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนชอบผมนิดเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราอยากรู้ อ่าสิบกรัมแล้วนะคะ แม่สีเทานะคะ ทุกคนจะลอง test ทุกคนจะลอง test ของตัวเองดูก็ได้นะคะแม่สีเทาเราใช้ แม่สีเทาเขาใช้สิบกรัมนะคะแล้วนี้เราใช้สาม สามกรัมนะคะ สิบหารสามสิบหารสาม เราจะใช้แค่สามกรัมนะคะ ไม่ขึ้นเลยทุกคน ไม่ขึ้นเลย โอเคสามแล้ว อ่าสามกรัม ส่วนสี clear นะสี clear สี clear เราจะใช้เขาใช้ร้อยกรัมใช่ไหมเราจะหารสามเราจะใช้สามสิบสามสิบสามกรัมนะโอ้เยอะมากนะ เสียดายสีจัง ก็หมดหลอดทุกคน ก็ใช้แค่หนึ่งกรัมนะ เราหารสามนี่แทบจะ ไม่มีอะไรเลยนะ เราจะใช้แค่นิดเดียวเองนะคะนะ เราจะใช้แค่นี้นะคะ เราจะใช้ ประมาณ หนึ่งเราจะใช้ประมาณหนึ่งหน้าแปรงแล้วกันนะคะ ส่วนไฮนะเราใช้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะไฮ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกกรัมนะคะ ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบหกกรัมนะคะ อ่าแล้วเราได้สีมาแล้วทุกคน อ่านี่นะคะเราจะทำการ test แล้วนะคะ คือสีเยอะมากนะคนเสียดายทำได้หัวหนึ่งเลยนะคะ นะก็จะได้จริงนะ โอเค เราจะทิ้งเวลา สี่สิบ นาทีนะทุกคน หลังจากที่ทิ้งครบเวลานะแล้วก็เอาช่อผมไปล้างนะแล้วก็นี่ก็คือสีที่เราได้นะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสวยไหม สวยนะสวยเนาะอืมพี่แต่ว่ามันสวยนะใช้ได้เลยนะคะสูตรนี้นะ ลองเอาไปทำกันดูนะทุกคนถ้ามีลูกค้าบอกว่าอยากได้สีเทาสีเทาเงินอะไรตรงนี้นะคะเอาสูตรนี้ไปใช้เลยนะคะ สวยอยู่สวยอยู่นะคะเดี๋ยวพี่แต่จะหา สูตรสีอื่นๆมาเทสให้ดูอีกนะคะก็กดติดตามพี่ต่ายไว้ด้วยนะคะ สวยนะพี่ต่ายว่าสวยสวยสวย อ่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงคะเหมือนไหมนะคะหรือไม่เหมือนนะคะอ่ะแต่จริงๆอ่ะสีสวยมากนะคะทุกคน ทุกคนสามารถนำนำเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะสมมุติว่าลูกค้าอยากได้สีเทาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่เหมือนเขาเป๊ะนะคะแต่ก็สวยสวยมากนะคะทุกคน สูตรนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะทุกคนนะลองเอาไปทำกันดูนะคะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อ่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเดี๋ยวพี่ต่ายจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะพี่ต่ายจะหาสูตรสีที่มันอ่าที่ลูกค้าต้องการเยอะๆมาให้ทุกคนได้ดูนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะพี่ต่ายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย